สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเห็น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้ควรสร้างเมืองกิจขยาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมแก้ว OSK เก้าแปด ครับเฮฮาบรรดาเราวันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กสวนกุหลาบทั้งเรียนอยู่จบแล้วและบรรดาครูทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมได้เจอเพื่อนคนหนึ่งที่เขาผ่านความตายอยู่คนลุกพี่ชมโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดู โคตรวัยรุ่นเลยว่ะ
อ้าวคนเรามันตายแล้วเนี่ยฮะ
เดี๋ยวทำไมต้องใส่เสื้อสวนกุหลาบ
ฮะโอ้ยังไม่มีเลยฮะ
นี่โครงการเพื่อนสวนอาสาชวนมาแบ่งปันจากประเดิมพี่ชุมคนแรกเลยครูนิ่มได้มอบเสื้อมาให้หนึ่งถุง
โอ้โห
ใหญ่ๆแล้วกูคัดเลือกมาให้มึงตัวหนึ่ง
ดีครับเยี่ยมครับ ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ห้ามน้ำตาไหลห้ามร้องไห้ไม่
ขอบคุณมากคุณนิ่มโอ้
ห้ามน้ำตาไหลห้ามมึงต้องดูตัวนี้มามาหยิบเอง
เออจริงเหรอ
จริงๆ
อ๋อโอเคโอเค
ในกระเป๋า
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะฮะ
หยิบเลยหยิบเลยเห็นไหมขึ้นฟ้า
เออไหนก็ได้ใช่ไหมอันนี้นะโอ้ยโอ้โห
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ เออใช่ใช่เปิดดิสะบัดดิสะบัด
เออ สะบัดสะบัดนะ
เออปึ๊บ
อืมเนี่ยโอ้โห
หันหันหันด้านหลังมาหันด้านหลังก่อน
โอ้โหของแท้เลยครับ
ไม่ใช่เว้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ตัวนี้อ่ะดีตัวนี้
ไม่ใช่ผิดตัวผิดตัว
เออสวยทุกคนนะครับ
ปึ๊บดูด้านหลังอ่านว่า
ด้านหลัง
อ่านว่าอ่ะกลับไปอ่านดิ
สวนกุหลาบสวิมเมอร์อันนี้ของผมเลยนะครับอันนี้ใช่เลยครับเพราะผมเนี่ยอดีตนักว่ายน้ำเก่า
ใช่ไงถูกถูกไหม
ใช่อันนี้เลยใช่ใช่ครับอันนี้มีประวัติเลยครับมีค่าสำหรับเรานะ
ถูกไหม ต้องบอกขอบคุณคุณนิ่มของคุณนิ่มคุณนิ่มนพมณี
นะ คุณนิ่มขอบคุณครับคุณครูนะครับผมอดีตนักว่ายน้ำเก่า
เออ
สมัยสวนกุหลาบยังไม่มีสระว่ายน้ำ
ใช่เราต้องไปว่าที่ไหน
สมัยเราไปว่ายสนามสุพัชราไสย
มีผมนะมีผมมีป๋อง
ไอ้ป๋องแล้วก็
ไอ้นกศิวะนะเออ
ศิวะแล้วก็ไอ้แก
ไอ้แก
แล้วก็ไอ้นวย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปให้ดูเดี๋ยวมีรูปให้ดูเราไปถ่ายกับครูครูเอ่อ
เดี๋ยวไม่รู้ไปดูครับผม ใช่ อาจารย์อะไรจำไม่ได้
อาจารย์อะไรวะนินิพนนิพนธ์นิพนธ์นิพนธ์สมพฤกษ์นะครับที่สระว่ายน้ำที่
จำนิพนธ์นิพนธ์เนี่ยนิพนธ์ ครับผม สวย
สนามกีฬาแห่งชาติ
แล้วสมัยก่อนนะฮะสมัยก่อนเราจะไปเนี่ยเราต้องไปเบิกโรงเรียนนะฮะ
ใช่ใช่
สิบบาท
ใช่
โรงเรียนให้สิบบาท
ใช่ครับเป็นเมย์ครับเป็นเมย์
อ่ะสิบบาทเลยนะครับไปเสียค่ารถสองบาทนะครับค่ารถเมล์สองบาท
อืม
สองบาทเสร็จแล้วไปเสียค่าสระว่ายน้ำอีกห้าบาทเป็นเจ็ดบาทเราเหลือสามบาทนะค่าน้ำนะนี่คือทุนของโรงเรียนแล้วเราก็ไปฝึกผมจะไปฝึกรอบห้าโมงเย็น
อ่า <laughs> อืมใช่ใช่
เพราะอย่างนี้ พอนักว่ายน้ำทีมชาติเขาฝึกกัน
อืม
เราก็ไปแอบฟังไงฮะดึงมือยังไง
เออ
ดึงมือติดตัวอย่ากางนิ้วปิดลงใต้ท้องเราก็แอบฟังครูพักเลยใช่
อืม เออ ใช่ใช่ใช่ยกศอกยกศอก ต้องยกศอกด้วยฮะอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้มันเมื่อยนะเออต้องยกศอกขึ้น
ต้องยกศอกเอียงซ้ายเอียงขวาเห็นไหมเพราะอะไรครับโรงเรียนเราโรงเรียนเราไม่มีแต่เราไปแข่งกับใครครับเราไปแข่งกับวชาวุธ
มือมือผ่านหู เป็นไง
ซึ่งมีสระว่ายน้ำในโรงเรียน
<laughs>
แล้วเป็นไงครับก็ได้เหรียญครับไล่บี้กันสนุกสนานเนี่ย
ใช่ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมจะไปตามคุยกับป๋องนะครับแล้วก็ตามคุยกับนก
อืม
แล้วก็อำนวยชีวิตสัตว์ชีวิตเด็กสวนนี่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำมีไม่กี่คน
เอ็นเมื่ออยู่ระยองอืม
มีไม่กี่คนนะ
ครับผมใช่
นะ
ไม่ยอม
เป็นไงเสื้อนี้เป็นไง
สวยครับโอ้โหถูกใจมากเพราะ swimming เนี่ยมันหายากนะครับไม่มีแล้วมันคือตำนาน
เป็นไง ใช่ คุณนิ่มเนี่ยคุณนิ่มเอามาให้
เออฮะเพราะสมัยก่อนไม่มีสระว่ายน้ำนะ
ใช่
ก็เป็นเพราะพวกเราแหละครับ
ใช่
นะรู้สึกรูปเราอยู่ในหอเกียรติยศนะเพราะฉะนั้นเราจะทำให้เรามีสระว่ายน้ำเพราะฉะนั้นน้องๆสูงหลักทุกคนนะครับพวกพี่ฝ่าฟันมาแล้ว
ยุคอ่าใช่ใช่ใช่ อืม
น้องต่อยอดนะครับเราไม่แพ้ใคร
เดี๋ยวนี้มีหลายถ้วย
เออเดี๋ยวนี้เราเราไม่แพ้ใคร
ถึงเราตอนนี้มีหลายถ้วยมากเลยอืม
นะแต่พี่เนี่ยรุ่นแรกครับรุ่นสองรุ่นรุ่นแรกครับ
<laughs>
รุ่นสระรุ่นต้องไปเช่าสระว่ายน้ำสนามศุภนะครับห้าบาท
เราก็แต่ดีๆเราได้ได้ดูสาวๆว่ายดีไงใช่ไหมอ่าบางคนไม่ว่ายยืนเดินแม่งรอบสระเลย
ใช่ใช่เนี่ยสุด เออพูดพูดนี้พูดถึงสาวๆเลยนะครับวันนั้นเป็นงานเลี้ยงรุ่น ผมเพิ่งรู้นะครับ
<laughs> ว่า
ว่าการเรียนเก่งไม่ใช่เรื่องดีนะ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนผมเนี่ยมันเรียน summer
แล้ว
summer มันเจอสาวตลอด
อ๋อ
โอ้โหเฮ้ยทำไมกูไม่รู้ว่าว่า summer เจอสาวสมัยก่อนเราไม่มีสาว แม่เสียดายแล้วเรียน summer มันทุกเทอมเลย
เอาละครับ
เออ
เด็กสวนอาสาชวนมาแบ่งปันวันนี้ประเดิมเสื้อตัวแรกกับคุณศิริชุมนานคร
ครับ ขอบคุณมากนะครับและนี่คือตำนานที่ผม่รักมากน้ำตาไหลเลยอาจารย์นะครับขอบคุณ
นี ขอบคุณคุณนิ่มครับขอบคุณคุณนิ่มคุณนิ่มก็ตัวตัวเขาผอมไงเสื้อเสื้อใส่ได้ใส่ได้ไหม
ครับ ครับผม ใส่ได้ได้
ได้ไหมก็ต้องใส่ไหม
ลองใส่เลยอาจารย์ลองใส่เลยอาจารย์คุณนิ่มคุณนิ่มผอมเหรอผมก็ผอมนะอาจารย์นะคุณนิ่มผมก็ผอมนะครับ
ฮะ <laughs> คุณนิ่มเป็นน้องของเอ่อปิยนุชนาคง
อืม เหรอโอเคอาจารย์สบาย
เออ อ่าเห็นไหม
สบายไหมโอ้
มีตราโรงเรียนไหมมีตราโรงเรียนด้วยนี่
สบายไหม อืมนี่ละเท่นะครับแขนครึ่งหนึ่งเห็นไหมอาจารย์นี่นี่
ข้างหลังนะครับสวนกุหลาบสวิมมิ่ง
เออวิ่งนิ่ง
โอ้โห เป็นอะไร
หาไม่ได้อาจารย์หาไม่ได้
แล้ว ที่สำคัญนะครับ เขารอดตายและแข็งแรงได้เพราะ
โอ้โห
การว่ายน้ำเดี๋ยวเราไปชมไปฟังกันว่าชีวิตของชุม
ว่ายน้ำ
ก่อนตายปางตายรอดตายนั้นเป็นอย่างไรวันนี้ให้ชุมชื่นชมกับเสื้อไปก่อน
ครับผมครับนี่คือฐานะฉายาของไอ้ชุมไดฮาร์ดนะครับนี่คือการว่ายน้ำนะครับการว่ายน้ำเนี่ยทำให้เรากลับมา
อืม
จากความตายได้นะครับ
อย่าเพิ่งเล่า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 
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่า
รอติดตามชม
ครับผม
เด็กสวนอาสาชวนมาแบ่งปันในเฮฮาบรรดาเรา
yes